โครงการส่งเสริมนักกีฬาแข่งขันกีฬามวลชนบึงสามพันครับครั้งที่หนึ่ง นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมนักกีฬาแข่งขันกีฬามวลชนบึงสามพันครับครั้งที่หนึ่งณที่สนาม ว่าการอำเภอบึงสามพันองค์การบริหารส่วนตำบลซับสมอทอดเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยนายอำเภอบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานมีนายสุรศักดิ์อนาคพันธ์สสเพชรบูรณ์เขตสี่และหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานเข้าร่วมอย่างคึกคักบรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนานมีการแลกเปลี่ยนความคิดเพื่อความรักความสามัคคีทุกคนมีความสุขในการจัดกีฬาในครั้งนี้มีหลายประเภทเช่นเปตองวอลเลย์บอลฟุตบอล และการจัดในครั้งนี้ณสนามว่าที่การอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมงานข่าวบก.ไพวันน้ำหนาวเพชรบูรณ์รายงาน
สุขใจ มาตั้งแต่ช่วงเย็น วันนี้ได้เห็นความพร้อมความรักความสามัคคีของพวกเรา ก็ประทับใจ